ชวนคุยเรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ในมุมมองของสภา ผู้บริโภคนะคะ ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยทำได้จริงไม่ใช่การเมืองใช่ไหม แล้วจะทำอย่างไรให้ยั่งยืน เดี๋ยวไปสวัสดีพูดคุยกับทางคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาผู้บริโภคกันเลยในช่วงนี้นะคะ คุณสารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรนงนาถค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า เห็นยังไงคะเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายในมุมมองของทางสภาผู้บริโภคค่ะ
เอ่อ ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
<coughs> สภาเนี่ย เอ่อ สนับสนุนเรื่อง บริการขนส่งสาธารณะที่ถูกลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะมีรถไฟฟ้า
อืม
ยี่สิบ บาทเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ ทุกคน ขึ้นรถไฟฟ้าได้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
นะคะ เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ขออนุญาตไล่เรียงให้คุณนงนาถและคุณผู้ฟังได้ได้รับทราบนะฮะว่า
อืม ค่ะ
สภาเองเนี่ย ตอนแรกที่มาทำงานเนี่ย
อืม
เราก็พบว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นบริการทางเลือก
อืม
สภาองค์กรผู้บริโภคก็ได้ทำข้อเสนอนโยบายไปให้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์นะฮะ
ค่ะ
ว่าเราคิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่บริการทางเลือก รถไฟฟ้าเนี่ยควรจะเป็นบริการขนส่งมวลชน
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้ให้ ข้อเสนอต่อ รัฐบาล ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะว่า หกสิบห้า บาทที่ตอนนั้นเขาจะทำ Speed True คิดแต่ หกสิบห้า
อืม
บาทเนี่ย สภาไม่ไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็เอ่อก็ทราบตัวเลขมาว่าจริงๆของกทมเนี่ยหกสิบห้าแต่กระทรวงคมนาคมเนี่ยสี่สิบเก้าบาทแปดสิบสามสตางค์
อืม อืม
เพราะนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็เลยคิดว่า เอ่อมาดูข้อมูลของกระทรวงคมนาคมเราก็พบว่าใน สี่สิบเก้าบาทแปดสิบสามสตางค์เนี่ยจริงๆมันถ้าค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ลดไอ้เรียกว่าค่าใช้จ่ายที่จะใช้ในการทำงานเนี่ยเท่าเดิม <coughs> แต่ ค่าโดยสารลดลงครึ่งหนึ่งเลยคือ ยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ทำได้
เอ่อก็ยังทำให้กรุงเทพมหานครที่ตอนนั้นเขาจะคิดต่อสัญญาสัมปทานไปอีกสามสิบปีนะฮะนี่เป็นข้อมูลก่อนต่อก่อนที่เอ่อจะใช้กรณีหกสิบห้าบาทเนาะกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยมันควรจะอยู่สักสี่สิบเก้าบาทแปดสิบสามสภาก็ไปดูข้อมูลแล้วก็ใช้ตัวเลขตัวเดียวกัน
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็เอ่อค่าใช้จ่ายเท่าเดิมแต่รายได้ลดลงเนี่ยเราก็พบว่า
อืม
เอ๊ะ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยก็ยังทำให้กทมเนี่ยมีกำไร
อืม โอ้
ถึง เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยตัวเลขที่ที่พบเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าอยู่ในระดับ
ค่ะ
เอ่อ สองหมื่นสามพัน ล้านทีเดียว นะคะ
โอ้ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งถ้าต่อไป สามสิบ ปีเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วกทมจะมีกำไรไปทำอะไร
อ่าฮะอ่า
เพราะฉะนั้นกทมทำบริการขนส่งสาธารณะซึ่งควรจะเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำไปนะฮะก็ก็เลยทำให้มั่นใจว่า
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาทเนี่ยเป็นราคาที่ผู้บริโภคจ่ายเลยนะฮะตอนนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ทำได้ กับสายสีเขียว
อืม ค่ะ
ถ้าเราต่อสัญญาสัมปทานไปเนี่ยนะฮะก็ทำได้เลย ยี่สิบห้า บาทเพราะฉะนั้นเราก็ไปศึกษาข้อมูลมากขึ้น
อืม
ว่า จาก ยี่สิบห้า บาทเนี่ยจริงๆค่าจ้างเดินรถเนี่ยเท่าไหร่ก็พบว่าค่าจ้างเดินรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท
อืม
แต่ถ้าสายสีเขียวหลังปี เจ็ดสอง เนี่ย โครงสร้างต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะถือว่าเราเอ่อเอ่อเอกชนเป็นคนก่อสร้างแล้วก็เราก็ตอบแทนเอกชนที่ช่วงแรกเขาอาจจะขาดทุนหลังๆเขาก็มีกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างก็กลับมาเป็นของรัฐเพราะฉะนั้นถ้ารัฐคิดเฉพาะค่าเดินรถเนี่ยจริงๆมันแค่สิบเอ็ดบาท
อืม สิบเอ็ดบาทอืมอืม
เออแต่แต่เราเนี่ยยังไม่ได้คิดเรื่องรายได้ที่เกิดขึ้นจากการโฆษณา รายได้ที่เกิดขึ้นจากไอ้การพัฒนาที่ดิน
อืม อืม
ไอ้รอบรถไฟเลยนะฮะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าไอ้พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะเห็นตัวเลขพวกนี้
อืม
และก็มั่นใจว่ายี่สิบบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้จริง
ค่ะอืม
นะคะเพราะฉะนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคเราสนับสนุนอยู่แล้วเพราะเราคิดว่าเราศึกษาข้อมูลมาและเราพบว่าครึ่งหนึ่งยี่สิบห้าบาทเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ที่เป็นไปได้แต่ว่าเอ่อก็ต้องเรียนคุณนงนาถและคุณผู้ฟังนะครับว่าจริงๆบ้านเราก็มีมรดกบาปเยอะ
อืม ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นค่าจ้างเดินรถแทนที่เราจะปิดตอนสัญญาสัมปทานคือปีเจ็ดสองแต่เราไปจ้างเดินรถจนถึงปีแปดห้าเพราะนั้นมันก็ทำให้
ค่ะ อืม
เอ เอสายสีเขียวเองเนี่ยก็ติดล็อกนะแต่ดิฉันคิดว่าอันนี้ก็สายสีเขียวก็ได้ประโยชน์นะฮะก็ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปเพราะเราทำสัญญาแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือค่าจ้างเดินรถเนี่ยขณะนี้สมเหตุสมผลแค่ไหน
อืมอืม
เนาะ เอ่อซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละ
นี่เป็น question ของ หลายๆสำนักเขาก็มี question mark ตรงนี้เหมือนกันเรื่องค่าจ้างเดินรถเนี่ยนะอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าค่าจ้างเดินรถเนี่ยต้องบอกว่าในเมื่อต้นทุนค่าไอ้ค่าบริการเดินรถเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดบาทแต่ว่าจริงๆเราจ้างแพงกว่านั้นนะฮะ
อืม
เราจ้าง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ต่อปี
ค่ะ
สองขาก็คือ หกพัน ล้าน
อืม
หกพัน ล้านเนี่ยแต่ถ้าเราไปดูตัวเลขนี่เดนก็ต้องอ้างว่าเราใช้ตัวเลขของสีเขียวในตลาดหลักทรัพย์นะฮะจริงๆสภาก็อาจจะเอ่อต้องขออภัยสีเขียวเนาะเราก็อาจจะใช้ข้อมูลของสายสีเขียวเนี่ยเยอะเอ่อซึ่ง
อืม ค่ะ
ไปใช้ข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็พบว่าสายสีเขียวเนี่ยเอ่อจ่ายค่าเดินรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เอ่อเรียกว่าสาม สามพันกว่าล้านเท่านั้นเอง สามพันเก้าร้อย
อืม
ล้าน ประมาณสัก
อ๋อ
สี่พัน ล้านก็แล้วกัน
สี่พันล้านอ่ะ
นะ สี่พัน ล้าน แต่ว่าขณะที่เราจ้างเขา
ค่ะ
หกพัน ล้าน
อืม
สองข้างก็คือส่วนต่อขยายจากอ่อนนุชไปสมุทรปราการ
อืม ค่ะ
กับจากหมอชิดไปคูคตเนี่ยเราจ่าย
อืม อืม
หมื่นสองพัน ล้านต่อปี
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนก็คือเราจ่าย
อืม จริงๆมันมันควรจะแค่สี่พันล้านใช่ไหม
ถูกต้องเราควรจะจ่าย
อืม
สี่พัน ล้าน
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องมรดกบาป
อืม
ข้อมูล
แบบบ้านเราทั้งหลายเป็นอยู่
ราคาอะไรเหล่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ยังคิดว่าที่ผ่านมา เอ่อ รัฐบาลยังไม่ค่อยได้คิดหาทางที่จะดูเรื่อง
อืม
เอ่อ ต้นทุนจริงๆจังๆ รายได้จากการโฆษณารายได้จากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าประโยชน์ส่วนนี้ตกไปอยู่กับเอกชนที่สัมปทาน
อืม
ซะเป็นส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งขณะนี้สายสีน้ำเงิน
ค่ะ
ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอ่อมีเรียกว่า เอ่อเงินที่รัฐบาลอาจจะขอมาใช้ในการเรียกว่าทำเรื่อง
อืม
ยี่สิบ บาทเนี่ยนะฮะ อยู่ในระดับที่มากกว่า
อืม
ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งก็เป็น
ค่ะ
เป็นสภาพคล่องที่ ที่มีเงินอยู่นะฮะในระบบเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ คือก็เรียกว่า เอ่อ ขณะนี้ทั้งสองเจ้าไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยก็มีกำไรในการให้บริการ
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เรียนก็คิดว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยเป็นไปได้จริงจากการที่รัฐบาลเห็นตัวเลข เอ่อ ที่เกิดขึ้นทั้งจากที่สภาองค์กรผู้บริโภคทำงานกรุงเทพมหานครรับรู้ว่าต้นทุนเนี่ย เอ่อ เดินรถเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท หรือจริงๆก็ต้องเรียนว่าถ้าเป็น เอ่อ เม เอ่อ เขาเรียกว่าโมโนเรลเนี่ย
อืม
อาจจะถูกกว่านี้นะคะ อันนี้
อืม
สิบเอ็ด บาทเนี่ยคือ เอ่อเป็นแบบเอ่อเต็มเต็มรูปแบบ
อืม โมโนเรลก็พวกสายสีชมพูอะไรพวกนี้นะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สีชมพู สีชมพู สีเหลืองเก๊กฮวย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคุณคุณคุณสาลีกำลังบอกกับพับลิกกับประชาชนกับสาธารณชนว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้า
ค่ะ
ยี่สิบ บาทนะหรือ ยี่สิบห้า บาทก็ได้เนี่ยมันสามารถทำได้แบบยั่งยืนเลย
ทำได้แบบยั่งยืนค่ะ ก็ลองคิดดูไม่งั้นในยุโรป
อืม
สามร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน ในเมืองจีน เอ่อ เรียกว่าหนึ่งหยวน
ค่ะ
ไปขนาดไหนเนี่ยก็แค่สองหยวนเนี่ย คือมันก็ทำได้ เพราะว่าแล้วก็บริการขนส่งสาธารณะก็เป็นบริการที่รัฐบาลสนับสนุน และเรียนอยากให้ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งนะฮะ จริงๆกทมเนี่ย
แต่เดี๋ยวนะคุณสาลีเดี๋ยวจะทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังว่าที่คุณสาลีบอกว่าทำได้ ยี่สิบ บาทหรือ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยคือให้ definition ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเป็นบริการขนส่งมวลชนอาจจะมีรัฐบาลอุดหนุนบ้างแต่คุณสาลีก็บอกด้วยว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้ไปดูเลยไอ้ส่วนของรายได้จากโฆษณา รายได้จากการพัฒนาพวกอสังหาริมทรัพย์ซึ่งอย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาทำได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยเขาได้เรื่องของการพัฒนาอสังหาเนี่ยมาเป็นกอบเป็นกำแต่เราเนี่ยยังไม่ได้คิดส่วนนี้เลยใช่ไหม
เราเรายังไม่ได้คิดมาเป็นรายได้
อื
แล้วก็ขณะนี้รายได้ส่วนใหญ่ในในสัญญาสัมปทานเนี่ย
ม
เอ่อบางสัญญาเราก็ให้เอกชนเป็นผู้เอ่อได้รายได้นั้นไปบางบางสัญญาเราก็อาจจะแบ่งรายได้กลับมาที่รัฐบ้างนะฮะซึ่งอันนี้มันมันอาจจะแตกต่างกันอยู่แต่ก็เรายังต้องบอกว่าเราเรายังเหมารวมอยู่ในการทำบริการ
อ่ะ อืม อ๋อ อืม
คือเรียกว่าบริการเดินรถแทนที่เราจะแยกว่าบริการโฆษณาบริการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นแหล่งรายได้
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
สำคัญของรัฐบาลค่ะ
โอ้นั่นนะนะเม้นก็เสียเปรียบสิมันไปแบบเหมือนรวมๆกันไปหมดเลยไม่รู้ว่าอะไรเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็คือ ที่บอกว่าจะทำให้ยั่งยืนก็ต้องมาจากหลักการนี้ถูกไหมคะ จากหลักการ
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วก็ประเด็นประเด็นที่สองที่คิดว่ามันยั่งยืนได้เนี่ย
หลักการ
ด้วยด้วยเหตุผลอะไรแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าขณะนี้เรามี เอ่อภาษีของประเทศเนี่ยประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท แล้วเราก็ยังมีเงินจากกองทุนนู้นกองทุนนี้ที่เป็นรายได้เนี่ยอยู่แล้วจริงๆประมาณสักเขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อเกือบสิบล้านล้านบาทนะฮะรายได้โดยภาพรวมจากทุกส่วนของประเทศเนี่ยอย่างเช่นเรียนยกตัวอย่างเรื่องรายได้ที่สำคัญอันหนึ่งของที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าภาษีล้อเลื่อน นะฮะซึ่ง
อ๋อ
ภาษีล้อเลื่อนเนี่ยของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตอนที่เราศึกษาเนี่ย เอ่ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
ต่อปีนะคะหนึ่งหมื่นต่อปี
<coughs> แต่ตอนเนี้ย เอ่อตอนนี้เราไปดูตัวเลขล่าสุดปีที่กทม ทำข้อมูลล่าสุดเนี่ยเราพบว่า หมื่นหกพัน ล้านแล้วค่ะคุณนงนาถ
อ๋อเพิ่มขึ้นมาจากจำนวน
ซึ่งคือภาษีที่คุณนงนาถสารีทุกคนที่มีรถยนต์ต้องไปจดทะเบียนเนี่ย
รถ อ่าฮะ
อ่าหมื่นกว่าล้าน
ประกอบรถมากขึ้นน่ะนะคะก็ได้ภาษีตรงนี้มาก
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็อันเนี้ยแหละที่เอ่อเรียกว่าเอ่อ เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคเราที่ขอนแก่นซึ่งไปทำงานร่วมกับ
อืม
เอ่อบริษัทรถยนต์ที่จัดเอ่อรถเมล์รถเมล์ที่ขอนแก่นเรียกว่าบัสซิ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลเลยว่าขอนแก่นเนี่ยมีแปดร้อยล้าน
อือหืออืม
ซึ่งในแปดร้อยล้านของขอนแก่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาตัวเอาตัวนี้มาทำนะ
ค่ะ
เอ่อทำไอ้ตัว เอ่อ รถรถเมล์เนี้ย ค่ะ เอ่อเราจะใช้เงินประมาณ สองร้อยล้านเท่านั้นเองทุกคนใช้บริการขนส่งสาธารณะฟรีที่ขอนแก่นเลย
อ๋อไอ้ขอน
เพราะฉะนั้นอันนี้
ขอนแก่นนี่เทศบาลเขาศึกษาอยู่อันนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ อบจอบจ
อบจใช่ไหม
แต่อบจก็ต้องบอกว่าเขาสนใจเรื่องนี้มากนะฮะอบจก็สนใจเรื่องนี้มากและเราคิดว่ามีแนวโน้มที่ดีขนาดนี้หลายท้องถิ่นเนี่ยสนใจที่จะช่วยสนับสนุนบริการขนส่งสาธารณะให้กับประชาชนเพราะฉะนั้น
อืม อ่า มันขอนแก่นมันก็จะเป็นโมเดลนะที่จะ
ค่ะ
ใช้ได้ในหลายจังหวัด อืม
จริงๆตอนนี้ที่ทำไปแล้วเนี่ยภูเก็ต
อืม
เอ่อเมืองกาญกำลังกำลังอาจจะอยู่ในช่วงจัดซื้อจัดจ้างแล้วล่าสุดเนี่ยถ้าเราตามข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นที่ลำพูนถูกไหมฮะนายกอบจลำพูนพรรคประชาชนก็เปิดเดินรถ
อืมอืม
อี วี แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเรียนก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอนที่จะให้ท้องถิ่นแล้วก็ภาษีที่ท้องถิ่นมีอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
อืม ค่ะ
เอ่อเรื่องเรื่องรถรถเนี่ยนะฮะก็คือเราก็ไม่ได้ไปเอาภาษีส่วนอื่นแต่ขณะนี้
ค่ะ
ภาษีล้อเลื่อนเนี่ยถูกใช้ ไปในกิจการอื่นเยอะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า แน่นอนถ้าจะทำเรื่องนี้ให้มันไม่ใช่แค่ปีเดียวเพื่อเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย คือถ้าจะทำให้เกิดความยั่งยืนเนี่ย เอ่อรัฐบาลเองก็ต้อง เรียกว่าทบทวนงบประมาณของรัฐบาลในการดำเนินการ เรื่องขนส่งมวลชน
ค่ะ
อ่ะอย่างเช่นล่าสุดเอ่อเผอิญเย็นก็มีโอกาสไปเห็น ว่าที่ภูเก็ตเนี่ยจริงๆนายกอบจภูเก็ตเนี่ยขณะนี้เอ่อมีรถ อี วี
อืม
ให้นักเรียนขึ้นฟรีเนี่ย เอ่อเกือบยี่สิบคัน
อ่า
ผู้สูงอายุขึ้นฟรีคนทั่วไปเก็บยี่สิบบาท
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้ส่วนภูมิภาคเขาทำได้จริงแล้วนะอืม
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเขาเก็บยี่สิบบาทเนี่ยเอ่อของภูเก็ตเนี่ยซึ่งแต่ว่าขณะที่รัฐบาลเนี่ยโดยเอ่อการรถไฟเนี่ยยังจะมี เรียกว่ารถไฟฟ้าหรือโมโนเรลอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันไม่ฟิกกับในพื้นที่เอ่อคุณนงนาถเข้าใจนะว่ากว่าเราจะศึกษากว่าเราจะดำเนินการเนี่ย
อ่า อืม
ถึงตอนนั้นเนี่ยทุกคนมีรถแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หมดแล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครขึ้นละ
โอ้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เอ่อหรือแม้กระทั่งหลายจังหวัดเนี่ยสงขลาเขาก็คัดค้านโมโนเรล เพราะเขารู้สึกว่ากว่าคุณจะศึกษาเสร็จกว่าคุณจะไปลงทุนปี
อืม อืม
เจ็ดสอง
พอดี
สี่ห้าปีเนี้ยที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
อืม
สู้เอาโครงการเหล่านั้นนะมาจัดรถ อี วี วิ่งให้เต็มเมืองเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งคนรู้สึกอยากเห็นรูปธรรมแบบนี้มากกว่าแทนที่
เออ อืม อืม อืม
มันจะต้องเอาโมเดลจากกรุงเทพไปทำโครงการขนาดใหญ่ทั้งหมดนะคะที่เห็นว่าอันนี้เป็นประเด็นแต่แน่นอนสิ่งที่สภาองค์กรผู้บริโภคเข้าใจ
ค่ะ อืม
เอ่อเครือไอ้คนที่ออกมาคัดค้านว่าอย่าเอาภาษีของคนทั้งประเทศ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
มาใช้กับคนกรุงเทพซึ่งเรียนก็เห็นด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็เราก็ไม่กทมเนี่ยต้องรับผิดชอบ
อ่าฮะ
แน่นอนว่าจะเอาภาษีส่วนไหนหรือจะเก็บเงินคนกรุงเทพที่ใช้รถยนต์มากขึ้น
อ่า
ผ่านราคาน้ำมันผ่านอะไรนี้ก็ว่า
ตอนนั้นบอกว่าจะเก็บภาษีรถติดอะไรนั่นน่ะก็เงียบแล้วอ่า
ใช่ ใช่หรือแม้กระทั่งใครยังขับรถยนต์อยู่ถ้ายี่สิบบาทแล้วเนี่ยเก็บภาษีน้ำมันเพิ่มเลยหนึ่งบาทเพื่อมาทำเรื่องรถไฟฟ้า
อืมเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่า
หรือทำเรื่องบริการขนส่งสาธารณะ
ทางสภาแล้วทางสภาผู้บริโภคจะจะเสนอแพ็กเกจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นนโยบายที่แบบยั่งยืนนะเพราะว่าอันนี้คือดูแล้วมันแค่ปีเดียวนะที่พรรคเพื่อไทยเขาทำเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นเริ่มปีนี้แล้วก็ไปสิ้นสุดปีหกเก้า ตามนั้น
เราเราก็คิดว่าไม่อยากให้มันเป็นการเมืองแล้วก็ทำว่าทำได้แล้วก็เพื่อที่จะใช้เพื่อการเลือกตั้งคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของประชาชน เราคิดว่าถ้าเพื่อไทยทำได้เนี่ยเพื่อไทยก็ได้คะแนน
อืม
แล้วก็ต้องทำให้ยั่งยืนด้วยคือการที่จะทำยั่งยืนเนี่ยรัฐบาลก็ต้องไป เอ่อดำไอ้เรียกว่าจัดลำดับหรือ ทบทวนการใช้งบประมาณที่ไม่จำเป็นเอาอย่างเช่นสมมติในกรุงเทพมหานครเราบอกได้เลยกระทรวงคมนาคมควรยกเลิกการทำทางด่วนสองชั้น
<laughs> ค่ะ
ซึ่งใช้เงินสามหมื่นสี่พันล้าน
ใช่ซึ่งก็บอกว่ามันจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการจราจร
ถูก
อะไรได้เท่าไหร่เลย
และอันเนี้ยมันก็ทำให้เราใช้ เอ่อทำทำรถไฟฟ้าได้ห้าปีถูกไหมฮะห้าหกปี
อ่ะ
สามหมื่นกว่าล้านกับห้าพันห้าร้อยล้านเนี่ย
ค่ะ
อ่าแล้วจริงๆเรียนคิดว่าเบื้องต้นเลยรัฐบาลต้องตอบคำถามก่อนว่าเราจำเป็นต้องใช้ห้าห้าพันห้าร้อยล้านจริงไหมบางคนอย่างเช่นวันนั้นเรียนก็มีโอกาสฟังคุณสามารถด้วยนะ คุณสามารถก็บอกว่า
อืม
ขณะนี้คล้ายๆเนี่ยเอ่อบริษัทที่เขาจะช่วยเรื่องยี่สิบบาทเนี่ยทุกคนก็อยากคิดราคาเต็มที่
อืม
แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นนโยบายที่เอกชนก็ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นนโยบายที่เอกชนได้ประโยชน์เนี่ยราคาที่รัฐต้องจ่ายเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเหตุเป็นผล
ค่ะ อ่า
คือไม่ใช่คุณไปคิดเต็มเต็มจำนวนแต่แน่นอนการที่จะคำนวณตัวเลขว่าคนเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างสมมติตอนนี้เรามีคนขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ล้านหนึ่ง
อ่า ค่ะ อืมอืม
แล้วสมมติว่าเป็นล้านห้าเพิ่มมาห้าแสน ห้าแสนเนี่ยมันจากนโยบายเท่าไหร่
อืม
หรือหรือแล้วเราควรจะจ่ายเท่าไหร่เราควรจ่ายเอ่อ ยี่สิบบาทหรือเราควรจะจ่ายเท่าไหร่ถูกไหมฮะซึ่งอันเนี้ยเรียนก็
แต่ตรงจุดเนี้ยยังไงก็ตามรัฐบาลจะต้องไปดูดีๆเพื่อไม่ให้ผลประโยชน์เนี่ยมันไหลไปตกภาคเอกชนมากจนเกินไปใช่ไหมคะ
ถูก
เอาเป็นอย่างนี้คุณสาลีเดี๋ยวคุณสาลีมัดรวมว่าจะทำยังไงให้รถไฟฟ้า
ถูกค่ะ
ยี่สิบ บาทหรือ ยี่สิบห้า บาทอะไรเงี้ยยั่งยืนเนี่ยคือมันจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นตะกี้บอกว่ามีกองทุนนู่นนี่อะไรนะต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่งเพราะวันนี้เป็น
ได้ค่ะแล้วก็
แล้ว
แน่นอนเวลาเรามีคนหนึ่งหนึ่ง หนึ่งล้านห้าเนี่ยคนดูโฆษณาก็มากขึ้นอันนี้ก็บริษัทก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอ่อค่าโฆษณารายได้โฆษณาก็มากขึ้นแม้รัฐบาลก็ต้องทำให้ตัวเองไปสนับสนุนเงินเอกชนเป็นเหตุเป็นผลค่ะ
อ่ะ ใช่ ใช่ อ่ะ เนี่ยเนี่ยแหละที่ต้องฝาก
ทำได้แน่นอน
เดี๋ยวต้องฝากสภาผู้บริโภคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกสักรอบหนึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ